เอมี่ใช้ไข่3ใบนะคะ แล้วก็อันนี้ มะเขือ ลูกเจี๊ยบดอกเขาเรียกอะไร มะเขือแขกเนาะ ใส่ลงไปเลย เอมี่ก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ ครึ่งช้อนพอ แล้วก็ผงนัวนะคะ แล้วแต่ชอบ ด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันเลยนะคะ ตามด้วยไข่ลงไปเลยค่ะ กระทะใหญ่เกินไป แต่ว่าไข่3ใบนะทุกคน 3ใบเนาะก็จะได้ประมาณนี้ โชว์สเต็ปห่อนไข่กัน ห่อนยังไง ร่อนก่อน ร่อนก่อน ร่อนก่อนนะคะทุกคน ร่อนไข่ก่อนนะคะ ถึงขั้นตอนกลับไข่แล้วนะทุกคน one two three ปึ๊บ นี่กลับแล้วนะคะ กลับด้านแล้วนะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ไข่เจียว มะเขือกระเจี๊ยบของเรานะคะ ก็จะหน้าตาออกมาประมาณนี้นะทุกคน ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการ ตำน้ำพริกกะปินะคะ เอมี่ก็จะตำกระเทียมก่อนนะคะทุกคน 2 กลีบน้อยๆนะคะ เตรียมกับตำกระเทียมก่อนเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยพริกลงไปเลย 2 4 6 เอมี่ใส่พริก 6 เม็ดนะคะ แล้วก็เคล็ดลับการ ตำไม่ให้เหม็นเขียวพริกนะคะ ก็คือบีบน้ำมะนาวลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตำได้เลยนะคะ ตำละเอียดประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเอมี่ก็จะใส่กะปิลงไปค่ะทุกคน อันนี้คือกะปิของเรานะ ใส่ลงไป 1 ช้อนก่อน ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไป 1 ช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยชูรสค่ะ โอ้ รูใหญ่เกินไป ชูรสรูใหญ่เกินไปคงจะแซ่บมากครกนี้ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาตำเลย จั่วๆเลยเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แซ่บนัวมาก เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวกระเจี๊ยบนะคะ กับน้ำพริกกะปิของเรานะคะ เดี๋ยวเอมี่ขอตักข้าวร้อนๆ กินให้อร่อยเลยนะคะทุกคนจ๋า
มาค่ะ กินด้วยกันนะคะทุกคน แซ่บๆด้วยกันจ้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอมี่ด้วยนะคะ เราก็ตบท้ายด้วยเค้กสตรอเบอรี่นะคะทุกคน แก้เผ็ดกันนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ